ครัวคุณย่าอาหารเหนือสวัสดีเจ้า วันนี้คุณย่าจะทำปลาช่อนทอดน้ำปลาเจ้า ปลาช่อนทอดน้ำปลา ตัวใหญ่ๆเจ้าคุณผู้ชม อันนี้เป็นปลาช่อนนาแต้ๆเลยเจ้า ตัวเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวเราจะมาทอดกันก่อนเจ้า ทอดปลาก่อนนะเจ้า ก่อนจะเอาปลาไปทอดนะเจ้าซับน้ำ ซับน้ำออกเลยเจ้า ใช้กระดาษกระดาษทิชชู่แบบ ม้วนใหญ่ๆนั่นเลยเจ้า อันนี้ล้างเกลือเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ปลานี่ล้างเกลือละ หลังจากที่ซับน้ำแล้วนะเจ้า คุณย่าจะโรย โรยแป้ง แป้งทอดกรอบเจ้า โรยเบาๆ กลับด้านแล้วโรยเลยเจ้า โรยเบาๆ มันต้องให้หนาเกินนะเจ้า เอาให้ทั่วนะคะ แต่ไม่ต้องให้หนา เอาบางๆ แค่นี้ก็พอเจ้า ต้องใจถาดแบบนี้เลยเจ้า ถึงจะเอาอยู่ เพราะปลามันตัวใหญ่ แค่นี้เจ้า ที่นี่ก็มาตั้งกระทะเลยเจ้า เปิดไฟอุ่นกระทะ เอาให้กระทะร้อนก่อนนะเจ้า ก่อนใส่น้ำมัน พอกระทะร้อนแล้วประมาณสัก หนึ่งนาทีกว่าๆเจ้า ต้องใส่น้ำมันเยอะ ประมาณนี้เลยเจ้า รอให้น้ำมันทอดแหมรอบเจ้า พอรู้สึกว่าน้ำมันทอดแล้วใส่ปลาเลยเจ้า อุ้ยปลามันฮดงอเลยค่ะ ทอดสักแป๊บหนึ่งจะกลับด้านนะจ๊ะ เอาให้เหลือง ทีนี้คุณย่าจะกลับด้านแล้วนะจ๊ะ เหลืองหรือยัง อีกแป๊บหนึ่งค่ะ คุณย่าจะกลับด้านแล้วเจ้า ระหว่างที่รอปลาทอด คุณย่าจะเคี่ยวน้ำปลาเจ้า จะทำเยอะหน่อยนะเจ้า น้ำปลานี่จะทำนัก เพราะว่าจะเอาเผื่อ เผื่อน้ำยำตัวเจ้า น้ำปลา น้ำตาล เปิดไฟเลยเจ้า ใช้ไฟอ่อน เคี่ยวน้ำตาลกับน้ำปลาเจ้า เอาให้รสชาติหวานกับเค็มพอดีกันนะคะ อย่าให้เค็มเกินไปแล้วก็อย่าให้หวานเกินไป เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ เคี่ยวให้เดือดเลย โอเคค่ะ ได้แล้วเรียบร้อย ปิดไฟเลยเจ้า ปลาทอดเกือบได้ตีแล้วเจ้า ไป แตกตุ้มตั้ม คุณอยากจะปิดไฟแล้วเจ้า เอาปลาออกได้เลย ว้ายเสียงดัง ซับน้ำมันไว้ก่อนเจ้า จากที่ตัวใหญ่เบ้อเร่อนะเจ้า หดลงไป นักเลยเหมือนกันเจ้า ปลาตัวนี้มีไข่ด้วยนะเจ้าคุณผู้ชม ปลาช่อนตัวนี้มีไข่ด้วย อยากจะใส่จานนี้เรียบร้อยแล้วเจ้า ราดเลยเจ้า ราดน้ำปลาที่เราเคี่ยวตะกี้ เอาน้ำปลาราด มันจะมีรสชาติหวานๆเค็มๆนิดหน่อย ราดบ่ต้องนักเจ้า พอประมาณ แค่นี้ก่อนเจ้า ส่วนน้ำปลาที่เราเคี่ยว ไว้เผื่อ เอ่อ ทำน้ำยำเจ้า รอให้มันเย็นแป๊บหนึ่ง ส่วนนี้เป็นเครื่องยำเจ้า มะม่วงซับ มะม่วงนี่แก่แล้วนะเจ้า สีจะออกเหลืองหน่อยๆ หอมแดงซอย พริกขี้หนูซอย มะนาว ถั่วลิสงคั่วเจ้า คั่วใหม่ๆหอมๆ พอเย็นได้ตีแล้วใส่หอมแดงเลยเจ้า ใส่หอมแดงใส่พริกขี้หนูลงไปเลย ใส่มะม่วงสับ บีบมะนาว ลองสองชิ้นดูก่อนนะเจ้า โอ้โห ช่ำช่ำ ช่ำน่ากินมาก หอมหอม หอมน้ำปลาเคี่ยวเจ้า เติมมะนาวแหมหนึ่งชิ้น คุณอย่าเติมมะนาวนะเจ้า เพราะว่ามะม่วงมันแก่เจ้า มันบ่ค่อยมีรสชาติเปรี้ยวๆละ มันจะออกมันๆหวานๆ บ่ค่อยเปรี้ยวนัก เปรี้ยวนิดเดียว พอได้ตีแล้วใส่ถั่วเหลือง เอ้ย ถั่วเหลือง ถั่วลิสงคั่วลงไปเลยเจ้า คุณย่านี่ก็ปั้มๆเป๋อๆว่าไปเรื่อยเนาะ ถั่วลิสงคั่วค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า น้ำยำมะม่วง กินกับปลาช่อนทอด น่ากิน น่ากินเจ้าคุณผู้ชม น่ากิน น่ากินเจ้า เรียบร้อยแล้วเจ้า ก็เดี๋ยวเราจะมาจิ้มกันเลยดีกว่า หั่นชัดก็เจ้า น่าจะชัดอยู่นะเจ้า หามุมยากยาก ทีนี้เราจะมาจิ้มกันแล้วเจ้า ปลาช่อนทอดน้ำปลา ปลาช่อนทอดน้ำปลา กินกับน้ำยำเจ้า น้ำยำมะม่วง โห น้ำลายไหล อืม อร่อย อร่อย อร่อยเวอร์ โอ้โห กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ หรือว่าจะเป็นกับแกล้มก็ได้นะเจ้า อืม รสชาติเยี่ยม <laughs> อร่อยมาก อร่อยจริงๆ ยากมันยากเจ้า ป่านี่ไปตลาดเปิ้นทำให้เสร็จสรรพเลยเจ้า เปิ้นทำแบบนี้ให้เรียบร้อยเลย เพียงแต่มาทำความสะอาด มาล้างเกลือ น้ำส้มสายชู เกลือกับน้ำส้มสายชูละลายด้วยกัน เอาล้างเจ้า เอาละเลง เอาลาดตัวปลาแล้วล้างล้างล้างให้สะอาด แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วเจ้า ซับน้ำให้แห้ง โรยแป้งทอดกรอบบางๆ ทอดได้เลย น้ำยำก็ง่ายๆเจ้า บ่มีหยังมากมาย ง่ายๆเลย ลองไปทำตามกันดูนะเจ้า บ่ได้ลืมนะเจ้า ฝากติดตามครัวคุณย่าอาหารเหนือตัวเจ้า เจอกันคลิปหน้าเจ้า